วันนี้เราก็อยู่ในด่าน obby สุด easy อีกเช่นเคยนะครับนะมองไปที่ด้านหลังผมดิเห็นไหม มันเป็นเพียงเหมือนกับบันไดที่ให้เรากระโดดขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ละชั้นเนี่ย ความกว้างความสูงมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะ ปะลุยเลย มีเวลาสามสิบนาทีเราจะไปได้ไกลขนาดไหนไหนดูซิว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับนะดูดิ เกมมันก็ง่ายๆนะคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม เราแค่ต้องกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆตามขั้นครับแล้วความกว้างความสูงของบันไดเนี่ย มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เออมา ได้เวลาทำลายคีย์บอร์ดกันอีกครั้งหนึ่งครับผม มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะดูดิ ดูดูความสูงเนี่ย นี่เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วคุณผู้ชม เริ่มตึงแล้วว่ะคุณผู้ชมดูดิแต่ก็ไม่ขนาดมือนะชิวๆชิวๆแรกๆมันก็เป็นแบบนี้นะครับผม เฮ้ย ทำไมตัวผมมันกระโดดสูงขนาดนั้นเลยวะ โอ้ย เราสามารถเหยียบหัวเพื่อนได้เว้ย เอ้า เราสามารถเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไปได้เว้ยคุณผู้ชมแบบเนี้ย เดี๋ยวเรารอนี่ดีกว่ารอคนขึ้นมาเว้ยคุณผู้ชม แล้วเราก็ต่อตัวขึ้นไปเว้ยเฮ้ยแบบนี้มันต่อตัวขึ้นไปกันได้เว้ยคุณผู้ชม เฮ้ยดูดิเนี่ยมันต่อตัวขึ้นไปได้เว้ย เฮ้ยเวง เวงโอเค ขอบคุณครับผมไปด้วยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเคเฮ้ยเฮ้ยมีคนช่วยเราเว้ยเฮ้ยมีน้องคนนี้เขามาช่วยเราเว้ยดูดิเอ้าไปไหนอะช่วยก่อนช่วยกูด้วย ตอนนี้จะขึ้นยังไงขึ้นไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย คือมันต้องการคนช่วยเหลือเว้ยมันต้องมีคนมาต่อตัวกับเราอะ เรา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 จะแอบเหยียบหัวไอ้นี่ขึ้นไปเว้ย เรารอให้มันกระโดดก่อน เราจะเหยียบหัวมันขึ้นไป เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเหยียบหัวแล้วก็ขึ้นไป save แล้วก็ลงมาช่วยมันได้วะ เฮ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิโดดโดด เอ้ยเอา ผมผลักมันขึ้นไปแล้วว่ะโอเค เฮ้ย เท่ เราใช้สูตรนี้ก็ได้นี่หว่าก็คือสูตรฆ่าตัวตายครับโอเคมึงขึ้นไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบหัว ขึ้นไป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  เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมึงขึ้นไปดิ ไอ้ขึ้นมาทำไมเนี่ยใช้สูตรนี้ โอเคแล้วก็เราก็ลงไปช่วยเพื่อน ลงไปช่วยเพื่อน ลงไปช่วยเพื่อนเออนี่ไงแล้วเราฆ่าตัวตายยังไงวะ โอเคสูตรเดิมสูตรเดิมนี่เราใช้ความสามัคคีเป็นหลักเว้ยนี่ เออนี่คือความสามัคคีเอ้า เราขึ้นได้มาแล้วอะ เราควรช่วยน้องผู้หญิงคนนั้นดีไหมอะไม่ต้องสนใจผู้หญิงเราไปกันดีกว่าเพื่อน ไป เราไปกันดีกว่าปะเออขึ้นไปเนาะ ขึ้นไป เออขึ้นไป ลงมาช่วยกูโอเคโอเคสวยขึ้นไป ใช้ความสามัคคีเป็นหนึ่งครับผมเออใช้ความสามัคคีในการช่วยกันครับ เอ๊ะแล้วมันก็ลงมาช่วยเรา อึ๊บ อึ๊บ อ่ะไม่โดดอ่ะโดดดิ โดดดิ What โอเค สวย นี่คือความสามัคคีครับ ที่ทำให้เราขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้เรื่อยๆครับผม คือเราต้องช่วยกันกับเพื่อนนะ ไป เองอะ เอาให้คุณเหรอ ให้คุณก่อนเนาะ โอเค โอเค สวย มา แล้วก็ลงมาช่วย ขึ้นไป เราทำงานกันเป็นทีมครับผม นี่เราคือเราคือทีมที่มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ นี่ไง เราคือทีมที่มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับผม เป็นการสามัคคีชุมนุม เฮ้ยไม่ต้องแย่งกันเหยียบหัวกูดิ อ่ะ เฮ้ เฮ้ย ย่าถ้ามีความสามัคคีใน Roblox ทุกอย่างมันก็จะดูน่ารักครับผม นี่มันคือเกมสามัคคีนี่หว่า เฮ้ย ที่ผมเจอคนใจดีป่ะ รู้รักรู้สามัคคีครับ อ่ะ ขึ้นไหมขึ้นไหม โอเค ขึ้นไปแล้วครับผม โอเค อย่างนี้ก็มีโอกาสที่เราจะสามารถ ไปถึงชั้นบนสุดได้เด็ การทำงานเป็นทีมนี้ดูดิ ง่ายมากเลยครับ เราทำงานกันเป็นทีมแบบว่าทีมเวิร์กที่ดีอ่ะ ดูดิ ทุกคนช่วยกันครับ เพราะด่านนี้มันต้องช่วยกันไง เข้าใจปะ เราทุกคนสามัคคีกันโดยการแบ่งปันกันเหยียบหัวครับ นี่คือหลักการที่ดีที่สุดนะในการฝ่าด่านนี้ครับ อ่า แล้วเราก็ลงมาช่วยเพื่อนนะ พอเราขึ้นไป save แล้วเนี่ย เราก็ลงไปช่วยเพื่อนทุกคนนะครับ เอ้า ตอนนี้เรายังไปต่อเรื่อยๆนะ ทุกคนทำงานกันเป็นทีมได้น่ารักมากครับ ดูดิ เนี่ยเห็นไหมช่วยกันดันหัวตัวเองขึ้นมา แล้วก็ทุกคนขึ้นมาข้างบนได้หมดครับ เห็นไหมเนี่ย ทุกคนไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับผม เนี่ยทุกคนสามัคคีมากเลยดูดิ ต่อตัวกันขึ้นไปครับผม เป็นการต่อตัวและสามัคคีกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ นี่คือไม่มีใครรู้จักกันเลยนะครับ เนี่ย พวกเขาเป็น player ที่เข้ามาเล่นใน map นี้ด้วยกันโดยบังเอิญเท่านั้นนะครับนะ และพวกเขาก็สามัคคีกันเพื่อจะขึ้นไปด้านบน ทั้งเป็นความสามัคคีที่ดีจริงๆเลยดูดิเห็นไหมขึ้นมาอีกแก เออโอ้ดิ ผมได้ขึ้นมาอีกแก สวย เอาเร็วมากดูดิ เอ๊ะ ขึ้นไปต่อลงมาช่วยเพื่อนปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมขึ้นขึ้นไปแล้วโอเคสวยขึ้นหมดแล้วนะ พอขึ้นไปแล้วทุกคนก็ลงมาช่วยกันโอเคนี่ไงเฮ้ยทีมเวิร์กเรามันเจ๋งว่ะ ปึ๊บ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 มานี่ไงเฮ้ยทีมเวิร์กเราแม่งแบบ เฟี้ยวง้ออ่ะ มามาก็ต่อมาต่อมาต่อ อย่าง pro เส้นชัยอยู่แค่เอื้อมทุกคนโอเคสวยแล้วเราก็ลงไปรับเพื่อนคนนึง นี่แล้วก็ส่งเพื่อนคนนี้ขึ้นมาเราก็ปึ๊บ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 อ่าแล้วก็ขึ้นไปใหม่เฮ้ยเชี่ย แม่งแบบว่าทีมเวิร์กเราดีจัดอ่ะพวกเป็นใครวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายยิ่งแบบ พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าที่มานั่งปัสสนาธิกันเลยอ่ะ ตัวนี้ โอเคสองคนสวย ทีมเวิร์กเราแม่งเจ๋งจัดอ่ะแล้วคนนู้นเขาขึ้นมา save ยังขึ้นมา save แล้วนะโอเคไปกันต่อครับ แล้วมันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยอ่ะคุณผู้ชมดูดิโอเคดูดิ เฮียเราคือทีม ดูดิสามคนครับ แป๊บนึงนึง โอเคดูดิเชียเราคือทีม เฮ้ย work จัดดูทีมเวิร์กเราดิ ไปพวกเรา ไปกันต่อครับผมปุ๊บโอเคเฮ้ยเราขึ้นมาได้สามคนเลยวะ เราควรช่วยคนนั้นดีไหมอ่ะ ไม่ต้องกันนะเราสามคนก็พอละโอเคสวย เราก็ลงมาช่วยเพื่อนอีกคนนึงครับ เราอีกนิดเดียวครับอีกได้ถึงเส้นชัยแล้วโอเคสวย เราลงไปช่วยเพื่อนอีกคนนึง เราใช้สูตรนี้มาตลอดทั้งเกมนะ มันคือการสร้างทีมเวิร์กที่เราไม่รู้ตัวครับนี่ไงเห็นไหมเฮ้ยเยอะทุกคนขึ้นมาได้พร้อมกันหมดเลย สวยไปต่อเร็วเส้นชัยอยู่แค่เอื้อมเพื่อน สวยแล้วก็ลงไปช่วยเพื่อนคนนึง เราสามคนคือเพื่อนซีที่รวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ความสามัคคีของพวกเรา วู้ ขึ้นมาได้ยังโอเคขึ้นมาได้แล้วทุกคน สวย ไปไปกันต่อ โดดได้ขึ้นไปมารับกูด้วยมารับกูด้วยพวกมึงขึ้นไปแล้วรับกูด้วย เอ๊ะสวยขอบคุณมากครับที่ลงมารับผม สวยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ เรียบร้อย โอ้โหนี่คือความสามัคคีของเราสามคน เย้เค โอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมเกม Roblox ที่ดีที่ support กันแล้วก็สนับสนุนกันจนมาถึงเส้นชัยก่อนสามสิบนาทีเลยนะครับนะพอแค่นี้แล้วกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด jordyy motherfucker ด้วยนะสวัสดี ครับ